ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายรหัสเกม rov มาแนะนำ Admintontp เจ็ด เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม rov อย่างปลอดภัย ไม่โกง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครที่กำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ต้องเพจนี้เลย ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง rov ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ เอาเลยครับ สวัสดียามดึกทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับ ไม่ใช่นะครับ เป็นการรีวิวสกินใหม่ของ tel annas นะครับ ที่มีชื่อว่า Herald of Light นั่นเองนะครับ ก็สกินนี้เป็นสกิน collab กับเกม เอช โอ เค นั่นเองนะครับ ก็ในราคานี้เปิดขายในราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า คูปองนะครับ เรียกได้ว่า ถ้าสมมติเป็นสกินที่ collab กับเกม เอช โอ เค เนี่ย จะมาขายในราคานี้แทบทุกสกินเลยนะครับ ได้แก่สกินของยอน สกินของ อ่า ใครอีกวะ ไม่รู้นะครับ สกินของลิงเหรอ สกินเอลซูนะครับ เดี๋ยววูคองก็กำลังจะมาแล้ว แต่ว่าตอนนี้สกินของ tel annas มาก่อนเป็นสกินแรกเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่รอช้า เราไปรีวิวสกินกันเลยว่าสวยงามเพียงใด ไปดูกันเลย let's go ไป และนี่นะครับก็คือสกินของ tel annas นะครับที่มีชื่อว่า Herald of tel annas โอ้โห ผมอยากจะพาทุกคนไปดูช่วงนี้จริงๆเลย ช่วงที่มันเป็นที่มันเป็น เอส โอ เค ที่เขาเปิดตัว อันนี้เป็นเอฟเฟกต์การเปิดตัวนะครับ นี่ โอ้โห หน้า หน้าโมเดลจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ทุกคนก็ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ โมเดลสวยหรือเปล่านะครับ ก็พินิจพิจารณากันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนให้คะแนนสกินนี้กันเลยนะครับ ว่าให้คะแนนเท่าไหร่กันนี่กดพอกดเข้าไปแล้วจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะฮะ ตอนนี้เป็นเอฟเฟกต์โมเดลเมื่ออยู่ในเกมนะ อู้ มีเอฟเฟกต์ตอน มีแอนิเมชันตอนที่เราเดินด้วยนะครับ ไม่ใช่เดินแข็งๆทื่อๆนะฮะ น่า ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ ถือว่าเป็นสกินที่ มีความละเอียด โอ้โห ธนู ธนูดิ้นได้ด้วยนะครับ อันนี้สกิลหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเสียงนะว่ามีเสียงหรือเปล่านะครับ เสียงปกติหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจเลย โอ้ เหอ นะครับ เสียงแบบ
你相信光吗？
โชซิวังโซ
极光之剑。
เฉีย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 
你相信光吗？
เนี่ยครับเสียง นี่ skill สามนะครับ skill สองปล่อยไปแล้วก็สมมติชน อันนี้จะเป็น skill นะครับ โอ้ ประมาณนี้เลยนะ ฉีเฉียเยี่ย โอ้แต่ที่เป็น skill เนี่ยผมเห็นค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับ อู้อู้อู้เป็นการปล่อย summoner ออกมานะครับ warp กันเลยนะครับ และนี่คือเอฟเฟกต์ warp ของ skin นี้นะครับ เป็นแนวออโรรานะครับ โหว่ะ โอ้โหว่ะ จบไปแล้วนะครับสำหรับ skin ของ tel annas นะทุกคนคิดเห็นยังไงกับ skin นี้ของ tel annas ก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าคุ้มหรือเปล่าน่าเติมหรือไม่นะครับส่วนตัวผมนะครับ skin นี้นะครับก็มีพวกแอนิเมชันตอนเดินที่เปลี่ยนไปด้วยนะครับซึ่ง เป็นการเพิ่มมาที่ดีนะครับแล้วก็มีพวกเอฟเฟกต์ warp นะครับ skill หนึ่ง skill สอง skill สามนะครับมีเอฟเฟกต์หมดเลยนะครับโดยเฉพาะ ultimate skill นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็น skill ที่สวยที่สุดนะครับของ skin นี้กันแล้วนะครับสำหรับตัวผมนะครับผมให้อยู่ที่ หก เต็ม สิบ นะครับทุกคนคิดเห็นยังไงกับ skin นี้ให้เท่าไหร่นะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะที่ผมหักเยอะนะครับเพราะว่าไม่ใช่อคติกับอะไรเลยนะครับแค่รู้สึกว่าอ่า skill มันเหมือนขาดอะไรไปนิดหน่อยนะครับมันจะไม่ใช่ทางของผมได้แหละนะครับแต่สำหรับบางคนอาจจะชอบไงนะครับ skin แนวนี้แต่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับหมายถึงว่า ส่วนตัวนี่ส่วนตัวนะครับไม่เกี่ยวกับอันนี้เลยนะครับแค่ส่วนตัวนะครับแต่ละคนมีความชอบเหมือนกันนะครับบางคนอาจจะคิดว่า skin นี้สวยก็ได้นะครับเราเคารพความคิดเห็นของแต่ละคนอยู่แล้วนะครับเนี่ย skill หนึ่ง มันค่อนข้างที่จะ มันมันดูนิ่งๆไปหน่อยนะ <laughs> ถึงมันจะมีแอนิเมชันแต่มันก็รู้สึกนิ่งๆไปหน่อยใน skill สองสวยนะครับ นี่ปล่อยนกออกไปเลยนะครับถือว่าสวยเลยนะครับ skill หนึ่ง skill สอง นะครับแต่ผมรู้สึกว่ามันนิ่งๆไปแต่ที่เป็น skill สองสวยนะสวยเลยสวยเลยครับ อ่าประมาณนี้ประมาณนี้นะครับแล้วก็มี ultimate skill ที่คิดว่าน่าจะสวยที่สุดแล้วนะครับเป็นเอฟเฟกต์ skill ที่โอเคเลยและวันนี้สำหรับกิจกรรมนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปนี้จบกันบ้างไปดูกันเลย let's go ไปโอเคครับมาดูกันเลยว่าใครดูคลิปนี้แล้วจบกันบ้างนะครับสวัสดีคุณยูอาร์ก็เซเว่นด้วยนะครับกิจกรรมนี้ไม่คุ้มอยู่แล้วนะครับกิจกรรมครบรอบ RoV แจก skin ผมได้ skin โมเรนครับแต่ผมไม่เล่นโมเรนโอ้โห ผมหนักกว่าอีกผมไม่สุ่มมาแล้วผมได้กล่อง ฮีโร่ซึ่งผมมีฮีโร่ทุกตัวแล้วผมจะเอาไปทำไมโคตรเศร้าเลยเนี่ยสวัสดีคุณบอลวัชรวิทย์ด้วยนะครับเมื่อคืนกิจกรรมมาเพื่อนผมมานอนที่บ้านผมนะครับเพื่อนสามคนซื้อคนละกล่องที่ ซื้อมาห้าสิบกล่องนะครับเปิดทีละ สองสาม กล่องนะครับได้แต่เพชรเมื่อคืนลง rank ไม่แน่ใจว่า rank bug หรือเปล่านะครับเพราะว่าเพื่อนผมนาคอสป่าคะแนนบวกมาหกร้อยสิบเอ็ดคะแนนซึ่งมันเกินไปทุกที่บวกแค่ห้าสิบหรือว่าหกสิบเอ็ดอะไรประมาณนี้นะครับก็จริงๆมันก็มีความเป็นไปได้นะเพราะส่วนตัวผมก็เคยถ้าสมมติเราเล่นตัวไหนแล้วแบบว่าเคยขึ้นระดับประเทศหรือว่าขึ้นระดับจังหวัดมาแล้วนะครับการที่เรากลับไปเล่นแล้วเราจะได้แต้มเยอะเนี่ยก็มีโอกาสเป็นไปได้นะซึ่งผมก็เคยเล่นทาร่าที่ระดับประเทศเนาะก็พอกลับมาเล่นโอ้โหเป็นเกมแรกได้คนเดียวนะครับสวัสดีคุณเอชนิวนะครับ main ของคุณเอชนิวนะครับได้แก่การีเฮเลนยอนลิงสกัดนี่โอ้โหแต่ว่าแต่ละตัวนี่คือแทบจะครบตำแหน่งแล้วเนี่ย กาลี mage เฮเลน roam ยอน carry ลิง assassin สกัด offlane โอ้โห สุดยอดเลยนะครับเรียกได้ว่า main ครบทุกตำแหน่งเลยสวัสดีคุณอาร์มด้วยนะครับผมอยู่ rank คอนสี่สิบเก้าดาวนะครับจะ supreme แล้วสู้ๆเลยนะครับตอนนี้ผมเพิ่งอยู่แค่สิบห้าดาวเท่านั้นยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับสวัสดีคุณพบซ่าด้วยนะครับทำบัคปอง ไอ ดี มาถูกๆนะครับเต็มเลย จี เอ็ม ไม่แบนทีนะครับเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้แบนไปที่เรียบร้อยแล้วผมก็ติดตามข่าวอยู่นะเพิ่งรู้เมื่อคืนเลยที่คุณพบมาบอกผมนะครับก็โอ้โห โดนไปเก้าสิบปีแต่ว่าเงื่อนไขของมันก็คือต้องเป็น ไอ ดี ใหม่แล้วก็เป็น ไอ ดี ที่ยังไม่เชื่อมเนาะอืมผมก็ไปไปอ่านอ่านดูแล้วก็ถือว่า จี เอ็ม แบนไวดีนะครับสวัสดีคุณสวัสดีคุณนนเฟรนด้วยนะครับ no friend นะไม่มีเพื่อนส่วนตัวคิดว่าไม่อยากเสี่ยงดีกว่านะครับ เหมือนผมนะสวัสดีคุณโจเซฟโจซานนะครับจริงๆผมอยากได้สกินฟอร์เรนเอสทีมจากกิจกรรมอัปเกรดสกินอ๋อได้สกินฟอร์เรนมาแล้วเหรอโหคุ้มอยู่นะเพราะว่าสกินฟอร์เรนเนี่ย เคยขายแพงมากเลยนะครับแพงมากเลยสวัสดีคุณคมกิจด้วยนะครับสวัสดีคุณอาโซเรียด้วยนะครับอีโกอิสนะนะครับสวัสดีคุณชลทานด้วยนะครับถ้าเปิดกล่องเยอะแล้วได้สกินอาตยากับยอนก็น่าจะไม่คุ้มนะเพราะว่าเห็นมาขายแค่ร้อยกว่าบาทเอง เออว่ะ สกินยอนมันเคยลดสูงสูงสูงสุดเนี่ยในกิจกรรมอัปเกรดสกินแค่ไม่ถึงร้อยนะสกินของนาตาย่าก็ด้วยผมลืมไปได้ไงขอบคุณคุณอาร์โทเรียไม่ใช่คุณชลทานที่ไม่ช่วยเตือนผมด้วยนะครับสวัสดีคุณเซเนโดด้วยนะครับพี่เบสสวัสดีครับ โอ้ยเพิ่งกินข้าวอิ่มมานะครับประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า ใคร ดูช่องของเราจบกันบ้างนะครับเอ้ยไม่ใช่ เพจเติมเกมคืออันนี้นะครับก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็มีใครอยากจะเติมเกมนะครับก็สามารถทักมาที่เพจของผมได้นะครับที่มีชื่อว่า Tenkoty Shop นะครับตอนนี้มีหกถูกใจแล้วก็ผู้ติดตามทั้งหมดเจ็ดสิบสามคนนะไม่ต้องขอบคุณคุณอาอาทิตย์นะครับเติมผมไปประมาณสองร้อยห้าสิบบาทแล้วคุณอาภาสินนะครับที่เติมกับผมไป เท่าไหร่นะสามร้อยบาทนะครับเอาสกินของ tel annas นี่แหละครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ผมสุ่มไปแล้วสุ่มไม่ออกโอ้โห ต้องจัดละ ขออนุญาตคุณประสิทธิ์ด้วยนะครับ ต้องซื้อสดแล้ว นี่ครับคุณประสิทธิ์เติมผมไปสามร้อยบาทนะขอขออนุญาตคุณประสิทธิ์ด้วยนะครับเนี่ย Wisdom อ่ะ โหดไหมล่ะ นะครับตอนนี้คุณอาทิตย์นะครับก็เติมผมเอาสกินของนี้ไปนะห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบเติมทีละห้าสิบขออนุญาตคุณอาทิตย์ด้วยนะครับ เนี่ยเติมผมไปสองร้อยนะครับหลายรอบนี่ประมาณนี้เลยนะครับประมาณนี้เลยประมาณนี้เลยนะครับถ้าก็ชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่มาเรียกว่ามาเติมเกมกับผมนะครับก็ขอบคุณคุณประสิทธิ์และคุณอาทิตย์มากๆเลยนะครับที่สนับสนุนกันวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันวันเพ็ญเดือนสิบสองเจอกันครับผมบ๊ายบายเฮ้ยใครดูจบนะพิมพ์มาด้วยว่าสองหกแล้วก็ให้คะแนนสกิน tel annas สกินนี้เท่าไหร่นะครับก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะผมอยากรู้ทุกคนว่าทุกคนให้คะแนนสกินนี้เท่าไหร่มากๆเลยนะครับขอบคุณทุกคนนะที่คอมเมนต์นะครับไว้เจอกันวันเป็นเดือนสองนะครับดูจบพิมพ์มาว่าสองหกแล้วก็ให้คะแนนสกินเทลเท่าไหร่นะครับก็พูดมาแล้วกันนะครับพูดมาอะไรโอ้โหจะหาเรื่องเหรอโทษทีโทษทีไว้เจอกันวันเป็นเดือนสองเจอกันครับผมบ๊ายบาย